ยางจักมีดนี่
หามีด
ยางบ่ายสองโมงครึ่งนะครับ หยอดสวยในจังน้อยมูนี่เพิ่นค่างานเอ้าโอ้อันนี้จักมีดอยู่ในถ้วยนี่อันนี้สี่มีดเนาะอันนั้นมีดหนึ่ง่
แม น
โอ้โถโถ เบิ้ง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 ต้นเบิ้งต้นเบิ้งต้น ครับเหลือเบิ้งต้นมันอ่ะเดี๋ยวสิพาเบิ้ง
หา
ยางกระแดงดินหน้าต้นซ้ำแขนครับพี่น้องเบิ้งดู นี่หามีดมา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 ตามมา
อ่าหามีดหามีด
ตามมาตามมาอัน
จนแข็งแล้ว
อัน
เพราะฉะนั้นนะว่าสีแพ้ผมเป็นเขาเอาลักยามาท้าของโตบ่แล้ววะ
บ่แม่นเขาเจ้าเอาลักเอายามาท่าของเฮาติบ่ดี
อืม
ห่วย
ก็เลยว่าห่วยผู้ใดคือสิใจดีแท้วะ
ผู้ใดคือสิใจดีแท้เอายาเร่งมาท่าให้บ่ติ <laughs> อ่าครับมันบ่แม่นยาเร่งดอกเพิ่นผู้ใดผู้ใดมาท่าดอกเบิ่งฮู้
มึงดูผู้ใดมึงดู
คือถ้าอยู่ในต้นยางมันบ่มีน้ำยางบ่ว่าถ้าเอายาเร่งมาท่า เอามาอาบถังสีมาเทห้ารถมันก็บ่มีน้ำยางออกมาดอก
แม่นบ่
ครับบ่มีถ้าถ้าอยู่ในต้นยางบ่มีน้ำยางหั่น แต่ว่าถ้ามันถ้าอยู่ในต้นยางมีน้ำยางหั่นบ่หาแต่ท่ามันก็ออกกรีดซื่อๆมันก็ออก
เอ้ย
นี่โอเค
บ่ หามีดเด้อนี่เด้อสองโฟนี่หามีด
ครับ สองมีดนี่ฮะสองโปนี่หามีดว่าท่าน อ่ะ พี่น้องมีผู้น้องพี่น้องหลายคนอันทักเข้ามาว่า บ่แม่นท่ายาเล่งบ่หั่นนะ คือพามาเบิ่งครับมือนี้มีดที่หามีดที่หนึ่งกับมีดที่หาก็ออกซ้ำเก่าแม่นบ่
แม่น
บ่แม่นมีดที่หาออกหลายก็มีดที่หนึ่งซ้ำบ่
คือสิคืออยู่วะ
<laughs> เพอมือนี้มันออกทีหลายๆว่าติ
มันสีหลายๆแม่มือนี่
ออกทีหลายๆจนว่าเพิ่นเพิ่นตกใจเพิ่นว่ามีมีคนลักเอายาเล่งมาท่าบ่ว่าติเพิ่นไปได้แท้เพิ่นพ่นปุ๋ยเมื่อวานนี้
เฮ้ยผู้ใดเขาใจดียาเล่งกับขวดละสามสี่ร้อยผู้เด้อ
เออ
เขามีปัญหามันบ่ออกแล้ว ยาเล่งกับสามสี่ร้อยเขาเสียมาท่าให้อีพ่ออยู่หันตัว
ครับ ห้ามีดครับห้ามีดครับห้าต้นมันก็แข็งแล้วล่ะบ่ายสองโมงครึ่งเนาะ
แม่นหาลงต้นแข็งแล้ว
ยางยางหน่อย
โอ
โอ้พี่น้องมั้งครับ
้ยคุณ ว้าว หนังหมูละใบสองอ่ะลูก
บ่ายสองแล้วครับบ่ายสองมื้อนี้เพิ่นยากเวียกครับอ่า ก็เลยพามาอัปเดตมีดที่หากับมีดที่หนึ่งมีดที่หาออกแล้วก็มีดที่หนึ่งอีก
เออ
หนึ่งมีดอยู่ในนี้นะครับอยู่ก้อนนั้นสี่มีดเป็นหามีดมีดที่หาครับ พามาเบิ่งว่ามีดที่หนึ่งกับมีดที่หายังออกคือเกาวอหนะ
นี่อันนี้ซี่มีดนี่
อันนี้สี่มีดโอ้
อันนี้มีดนึง
ก้อนยางงามขนาดเด้อพี่น้องเด้อ สวดเลยว่าท่าน
อ่ะ นี่หามีด
พระพยภาพว่า หามีดครับหามีดเด้อ จักกระแดงบ่กระแดงเอาเบิ้งเอาโลดนี่นี่นี่เอาสายตาเบิ้งเอาครับนี่ นี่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 เบิ้งต้นยางนี่อันนี้เด้สัน
อ้าว
ปาดโถเครื่องถ้วยแง่ครับพี่น้อง เครื่องถ้วยใหญ่นะครับ ยางโสถิ่มยางห่างๆจังจังสี่ปลูกโสถิ่มไว้กระซ้างมีน้ำยางเนาะ <laughs>
มันได้กินของดี
ว้ายมันได้กินของดีวะท่านแค่เฮาหูจักว่ายางมันเอาอีหยังมาสร้างเป็นน้ำยาง ท่านมันมีน้ำยางอยู่ในต้นยาง บ่แต่กรีดถุยไปซื้อมันก็ออก
คันมันบ่มีสิถากเอาก็บ่ออก
ขันมันบ่มีเนี่ยเอามีดฟันเอามันก็บ่ออก
โอ้ยคักแท้วะ
อืม
Oh
เอ
อืมเอ้ย
เบิ่งครับหนึ่งมีดนะครับ
มีดในโผนี่
อันอันขออนุญาตถามความในใจนี่ผู้เจ้าของกรีดนี่ฮันคิดฝันบ่อยู่บอกว่ายางเจ้าของสิออกปานนี้
โอ้ยมันก็บ่ได้ต้นท่อขานี่เนาะ
<laughs> บ่คิดบ่ฝันแล้วว่าติ
ของสวนก็บ่คิดว่ามันสิออกปานนี้เด้
บ่คิดว่ายางสิ สิสิมียางขายปานนี้ติ
เออ
เดี๋ยวเบิ่งนะพี่น้องต้นมันนี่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  แขน นี่หามีดก็ได้เกือบเต็มอยู่หั่นเห็นบ่
เป็นหนังหมูยังวะจะเอาไปท้อด
หนังหมู โอ ต้นสำแขนนี่
เออ
ฝากอัน ไปถึงพี่น้องมึงเลยเนี่ยจักจักหน่อย้
โอ ยเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย
อ่า
อันใดดีๆห้าไปไซ
อืม
ปัดโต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 ขอให้ยักให้พี่น้องเบิ่งเลยให้แนมเอาไปไซละลายอ่ะ
อืม
เบิ่งแน่เพียโอ้ย
ยาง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 จะมีท่าน
ห้ามีด
อ่ามีดมีมีดหนึ่งอยู่ไหนฮัน
เมน เมน
พี่น้องเบิ้ง
เต็มเลย
นี่ กกกับแขนใส่กันดู ฮึ
นี่เบิ่งเอารถ
บครับไงก็แขนน้อยหนึ่งต้นนี่
เออ
ไป
คักขนาดเลย
อ่ะ ตามมา
อืม
นี่ต้นมันบ่ได้หลายก็หามีดก็ได้เครื่องถ้วย
อืม ว้ายถึง
สองสามขีดก็เอาตัวเนาะ
โอ้
ปาด
อันนี้สอง
ปาดที่โถ
เออ พูดอ่ะ โอ้ย
โอ้ยางกับก้อนเหลียงอุ้ยหุยงามขนาด
อ่อนซ้อนอ่อนซ้อนมึงดูพูดอ่ะ
พี่น้องเอ้ย
ของแท้
ของแท้
เออ
อู้
มึงดู
อันกกน้อยๆกกได้มันบอกอะหาซี่หามีดก็ได้เครื่องถ้วยแล้วพี่น้องเอ้ยสองสามขีดก็เอาละ
เออ แมน